ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต ชนาทิพย์สุวรรณรงค์ ณัฐยายิ่งสุพรรณ นฤพรโสดพจกุล นวพรปานนิ่ม นิธิตดำรงกิจอภิชาติ แนนโชคประโคน ปณิธานกัญญาเลิศ ปรีชาคัมภีระ พนการโกวิทเจริญกุล พลินทร์ทองศรีนุ่น วริศรอดน้อย สริญญาอิงคสิทธิ์ อริสาเทพสุด อัญชิถาเข้าแค้น อินทิราเพชรแสงโรจน์ กฤตยศหิรันบุรณะ กฤตยานีภูน้ำต้น กิติภพสุขาวลิ จิรวัฒน์โพขวาง ชยาพลธีรนานนท์ณัฐวัฒน์การสุรสิทธิ์ ณัฐิวุฒิตีรณบรรจง แทนไทยชำนาญเวช นฤมลตั้งประดิษฐ์ชัย บุญญานุชอุปพงศ์ พันกมลจิตไพศาลศักดิ์ วิภาวีแซ่กง ภาสินีด่านตระกูล ลดาพรบันทอง สรัญญาตาลเลิศ สถิธรสังแป้น ศศินาทักษาดิพงศ์ศิวพรแก้วสะอาด สุภัทราขันธรักษ์ อัครวินองค์ศรีตระกูล สุพนัทลิ้มพานิช ศิวกรแก้วสะอาด สุภัทราขันธรักษ์ อัครวินองค์ศรีตระกูล
กวีรัตน์ประจงสาร กันทรจงอ่อน กิรติเลิศราตรี ชนมพรโพสีทอง ชยุทธศรีบุญเรือง ธานิตาแก้วสาคร ณัชชานันท์อินจันทร์ ธนรัตน์เลิศเรือง ธนัชชาคำงาม ธนธิดาสันติพิพัฒนพงศ์ ธเนศอินคุ้มวงศ์ นนทวัฒน์ปัทราช นารดาทองใหญ่ บุษกรรัตนมโน ปณิชาภัทรกุลดิต ปัณทัศน์รัตนมณี ปุญญวีบัวทอง ปุณรดาเชิดชูธรรมขจร พัชราพรขำสุขเปี่ยม พิมพ์อักษรโสคุมา พีรพัฒน์วงอารี ภักดีพรชนะพันธ์ชัยกุล มหกฤษกิติระดานันท์ รสิกาเตชวงศ์ณอยุธยา วรกรทองสว่าง วริศราพรแก้วดวง วิศวะยอดมีกลิ่น สุภกรโอภาสเจริญบุญ อนุพงษ์นินเพชร อนิชาจันอุปรี อธิตยาวนะสุวรรณกุล กรกมลหทัยไพบูลย์ กฤตเมธสันติวิวัฒนพงศ์ กฤตมีพิงค์ ก้องภพพิพัฒน์อภิรักษ์ กุลธิดาสีเหลือง ชนพิสิทธิ์ทัพทิมทองคำ นีระนาดาอนันต์แดง บุญชยาวรรณพานิช บุญญาพรธุระพันธ์ ภาสกรนาคจารุพงศ์ ลิปิกากำปั่นทอง วรรัตน์ภูเขียว วิชยุทธรุ่งศรี สรัญเจียมศิลป์ สุภัสราวิจิตรการโสกล อิทธิพัฒน์เพชรกูล อุกฤษแดงศรีธรรม กมลชนกสังอ่วม กฤษแฝงทรัพย์ กัญญรัตน์ชัยนอก กันตพัฒน์อนุชกนุนตวัฒนา กีรนันท์หงศิริ เกษณีอารีวณิชพันธ์ เจ้นทิงลี ฉัตรวรรณราชชมพู ชนาทิพย์บุญชาลี ยานิสาระงับภัย ณัฐกรสุจริต ณัฐนันท์แตงใหญ่ ดอนอุนพุนพุนทรัพย์ ทรัพย์ทวีแสงเพชร ธนศักดิ์ลามอ ธีรพัฒน์ปิยนราธร นพรุษสาดา นภัสสรศรีวิเชียร นนทิชากิติวานิช นิพาพรบุกิจสุรินทร์นิสารัตน์กาลสินธุ์ปิยวัฒน์แสงสีเขาพรพิชานครศรี พันพิชาตานิน พอเพียงสุวัฒนาการกิจ พันธิมาสกุลสถาพร ภาริดาไพเราะ ภูบดินทร์สุขเสมอกุล เมธาวีจันทรพงษ์พันธ์ วนัสนันท์ชื่นชื่นวงศ์ศศิวรรณศรีน้อย สิริวัลจันดมกลิ่น สุภวิทย์รุ่งเรือง ศิรวิทย์ยังอุ่น อภิรดาเกาะสมัน อาพรพินึกรำ อารยาเกษมทรัพย์ กชพันนินเลื่อม กิติทัศน์บัวศรี จิรันธนินชูทอง จิราพัฒน์ม่านอ่อน จุรารัตน์หลอยส่วน ณภัทรจิตสิริบูรณ์ ตะวันวิบูลศักดิ์ ธนดลจันเปีย ธนพัฒน์ชาภูพ่วง นพวัฒน์เอี่ยมเศรษฐกุล นภัสวรรณสุวรรณพงศ์ บัวชมพูพันธุวงศ์ บุรีนาถสิทธุชัย ปฐมมาพรอ่อนรัตน์ ปริญญาสายมั่น ปุญชิชาศีลเดชะ พันวดีจันทวงศา พัฒพิสารสฤติธรรม พิกมลตินทเอชา พีรสิทธิ์ตั้งสินทัพ ภูลคงเกิด มนทิราสุประดิษฐ์ มนตราพรทัศนศรี ยศกรจิตตโสภาส ยศวีเสริมเกษม ยุทธนาวรหาร ยุรพรพีรศักดิ์ภักดี ยุวดีหนูขาว สติตาดวนไม้ วาริศราสลัดชุมพล สหวันธนูนศิระวิทย์เกียรติไพบูลย์สุรวิทย์ปทุมมาศ อธิตยาสู่ความดี อภิริยาโกเมน อภิสิทธิ์ปทุมวรากุล อัจฉริยพรนรินทร์สาคร พันวดีจันทรวงศา พัฒพิสารสฤษธรรม พิมลพันธ์อินตเดชะ พีรสิทธิ์ตั้งสินทรัพย์สิริ ภูมิคงเกิด มนทิราสุภดิษฐ์
ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต กรทักษ์บุญเฉลียว กฤติภาสรุ่งเรืองนรเวช กฤตินปิยวานิช กุลวรางตันติพานิชพันธ์ จินดามณีขนบธรรมกุล จีรวรรณศรีเมือง เจตนะจิระวิชดา ชนาทิพย์ทั่วทิพย์ ชวันรัตน์เอื้อเฟื้อ ชวิสาเสริฐศรี ธิอาภาสิริจินดา ณชารัตน์สุวรรณศรี ธนทรงนนท์กิติวัญญานนท์ ทันจิลารัตนไตรภพ ณพลสุดล่า เนตินัยจุนมีวง เบญจรินพินทอง ปณิชากิติปีชาวุฒิ ปรมัตถ์รุ่งสัตธรรม ปาลิดาเตชะเกรียงไกร พงศพักถิศรีธัญลักษณา พัชริดาวงเหรียญทอง พีรณัฐบุญปาน พานรินทร์สอนณัฐนันกุล ภูดินันเครือรัตนไพบูลย์รมชรีวัฒนนราเศรษฐ์รัฐวัฒน์สุภสิริลักษณ์วงศธรแก้วพิภพวริศนันดาราจันพิทักษ์วิการดากัญญาวิรุธสิริสกุลวงศ์ศิลัชชาพิระกุลวานิชปริญญาเศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกษณีลีลาวนาชัยจริยาชัยจรินันจิรพัฒน์ซื้อนาวงศ์เจษดาขาวอ่อนชมัยพรศรีขยันชรินทิพย์เรืองสิริณัฐากรสิริวัฒนพงษาดารณีแพทยานันท์ธนากรโกเมศทันชนกอยู่เจริญนพศรศรีวัฒานังนราวิทย์ใสสุขนวพรหวานล้ำปานว่าจันหอมปิยรัตน์บุญรัตน์พลณภัทรเนตรยังพรธีรายอดพรมพิมชนกนินเอกพีรณัฐศรีเกษมวัชรกุลพีรวิทย์พิมพ์ประสานภักพิชาจรัสประวรพันธ์ภัทราพรพันธุรัตน์ภัทรินนินเอกภัสรานันท์รำนาภูชิตชำนาญดูมนสิชาหฤรักษ์สมิทธากมลเชษฐ์สุภกรเชิดชูธีรกุลสุภนิดาแสงหานสราลีสัตยานุกูลสาธิดาโรจน์ประเสริฐอภิวัฒน์อัฐกรวิไกลอิทธิพัฒน์พดุงไทยกฎชกรมิตรวงศ์กมลพันธ์กิติสุเมธากรณิตกันสูตรกรวรรณสะอาดบัวกสิเดชอักษรพันธ์กัญชพรยายชื่นการตรัตน์เอี่ยมอภิรมกิติทัศน์ชิเดนซีกุลสิทธิ์กาญจนบุตรกุลิศลาจิระเกษมสุขจารุภาวรรณวิจิตรจีรยาลุ่งหรำจุธามณีตรึนตรองเจิดโรจจิระบันเจิดฉัตรินทองศรีชยาดาภัทรวรกุลวงศ์ชยันชิดาเกียรติวงศ์ชมพูนุชเลิศธนกุลชยังกูลแก้วจุนันท์ชยุทธชัยยนต์ชลันดาศรีอรุณชานนท์ศิลปะวัฒนากิติณัฐมนรัตนจารุสิริณัชนนท์มยเฉียว ณัฐนิชาสิงห์พิทักษ์นิชกุลชูสุดรักตราภูมิแจ่มจำรูนธนพัฒน์มูลิกาธนวัฒน์กิติสุขศรีธนาวัฒน์บุญนิ่มธนิสรอบเชยธันวรัตน์โพทองทิศสินไพฑูรย์ธีรพลกวีรัชตะชเวงนฤมลพัฒอัมพันธ์ณัชชาวงสุวรรณบุญสิตาปัญญาสัจธรรมเบญญาคงสุขปฐมพรดุริยางประเสริฐปองภพพัฒนวิโรธปัณวัฒน์ปัทมดิลกเปมิกาชาวแก้ววิทย์พันธนวิทย์การชยาวงศ์พสุเตี่ยเพชร พิเชษรุ่งเรืองสำริดพิมพิมลสุระเสถียรพีริยาวงศ์สวัสดิ์พีรัตน์อนันตนานนท์ฟันหานมดรอภัทรกันทวีวงทรัพย์ภารดีดิตวิเศษภาวินีแสนหารมนัสนันวุฒิเอกยศวลีกสิพงษ์ไพศาลรวิศลาทวีบุรุษโรจนศักดิ์บุญกระจ่าง ลิขิตพงษ์องค์อาจสิทธิชัย วรทานโหตระพวานนท์พวรรณพรบุญตาวสุธรบุตรศรี วันวิสายองใย วินัทนักวิลา วิริยาพรใจเทียมศักดิ์ วิสรุตาควรสนทิศ สรินรัตน์ธงชัย สรุตวรยอดพันธ์ สรุตสงวนวรพงศ์ศศินิพาเฮียงคำซาวศิรดาเจียรกุล สิริกัญญารองนาค สิริยาพรชัยยศ สินสุภาขอบขำ สุพนัสสิวายุ สวรรยาองค์วาสิทธิ์ สาธิดาทับทิม สิริวัลคำเจริญ สุตาพัฒน์ไพบูลย์ลีสกุล สุตหสินีรัตไกรราชรัตนสิริ สุมิตราจันทลคติ หทัยรัตน์ลุคพันธ์ อนันตยากิจก้า อภิชยาลอยชัยภูมิ อัชลาพันธ์ชินตรการ อานนท์อภินันทนีสถิต อารีรัตน์กิจเมธี กัชพงษ์ทัตยาธิคม จุลจักรจุลวาทีเลิศ ชนิตาจุนชยะ ชาครอมรพิทักษ์พันธ์ ชุติการเกิดโถ ดลพรมาจังหลีด ธนพรโกสุมาพินันท์ ทัชมนสิริเมธานนท์ ปุษยาพรสินชัย พริมาวงศิววิลาศ พสิทธิ์พันพาณิชย์ พิชยาศรีมโน พิมรดาลุ่งโลจนะพนิช พีรพรเกิดธีรพงศ์ ฟาริดาไพศาลจิต ลัคนาจันจำเริญ สิขวัญฉายากุล หิรันวชิระวณิชกิจ อภิรดาชายพรม ชนิตาจุนชยะ ชาครอมรพิทักษ์พงศ์ สิขวัญฉายากุล ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท คณะเทคนิคการสัตวแพทย์ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ฉันชนกดวงศรี วิชุตาจันศิริ ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต คมสันสัจจะสถาพร สกุลจิตวิเชียรโชติ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กิจวันขำทัพ ทั้งบนวันเจริญสุข พลรัตน์ดีพักน้อย สลินกาลนิน สายไหมขติยสกุลชัย สุนิสาบุญมา อภิชยาอัมพรกุล อลิสลามูลหิรัน วชิรลักษณ์สุทะ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ชินานางเพชรจร นันทิดาเย้ยโพ ธนพรทรัพย์วัฒนาชัย พันชิตาธนาสิรินิรัตน์ พิมชนกธีรกุลเพิ่มพงศ์ วีรพัฒน์มลิอ่อง สศิวิมลโวหาร สุภาพรเจริญยิ่ง กิติกาศรีประสิทธิ์ บัวชมพูเจียมจิต พิชยภาหารวงศ์ พีรพลสมประเสริฐ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต กันทิมาสัปปวีน ณัชพรถือพัฒน์ ธนพัฒน์เหล่าประวันชัย ธนาดลลือน้อย นลินานันทขว้าง พรณพัฒน์ปัดภัย เพ็ญพิชาจีนหนอ พัชริกาวงศด วรัชพรลักษณะวิเชียร สุพรรณิกาปิ่นขุนทศ เกวลีแก้วโชติลุ่ง จักรพงศ์ฤทธิ์เมา โชติกาวรคามิน นันทิตาฝีปากดี ดารารัตน์ขำชูสง นิติพงษ์กัญญาตี เพชรลีแสงมณี แพรวพันธ์เผ่าภูลี ภวิตาวัฒนากลาง ภัทรศักดิ์สอนประขันชัย ภาวินีแซ่กง มิ่งกมลโกมารกุลนนคร ลวินนิพาชัยสิริจิระกุล ลัญชนาเลิศทรัพย์มงคล วรทัศน์จันทิมา วรมนสาทะ วิรดาธีรชัย สักกลภพหวังสุด สมทรัพย์กินูล สายทานทิมโค่น สุดารัตน์แสงทอง สุภัทธาสิงห์ชนะชัยกุล จิรวัฒน์พฤกษลา ยาดากล่ำถมยา นัทนกรุษณัฐพรสร้างตระกูล ณัฐวรรณเนรวงศ์ นิชกุลจิรายุวนันท์ ธนทัศน์มณีวัน ธนัทจิโรจนะนุกุล ธนากรพลนอก บรรทวันไทยเจริญ ปิยพรพลอยพิชัย ปิยชนกเพชรดี ปุญญนุชพระเมือง พิมรพัฒน์เปาะทอง ภาสินีวรรณพันธ์ พิมรพุทธลักทอง พัชนีวรรณพันธ์ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท โครงการจัดตั้งวิทยาเขตสุพรรณบุรี ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งณัฐธิดาธรรมทัศน์ณัฐริกาศรีลา นิชากรจูงพันเท้า ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองหทัยชนกประกายโกวิทอานุภาพโชติกเสถียร ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิต เจติกาเมืองแสง ณัฐิกาภาคเรนู ณัฐนิชาเกิดจงรัก ณัฐดนัยบุญยรัตพันธ์ ณัฐนนท์พลังจิตกุล ณัฐยาเพ็งพิกุล ประณีตมิตรทอง พงศกรยอดพกา พัชราพรเจกเกต เมธาวีเลิกวิรี รักการเจสกุล รัชชิตาแซ่ตั้ง ลลิดาสิงห์ใจชื่น วริยานนทมาศ วุฒิไกรโพโสภา สุภากรฉันทกิจนุกูล สิทธินนท์พินสนอ สุทธิดาสิงหนาฏ ออนพิญญากองมะเริง ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาทคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตธนพงษ์เมธีปิยวัฒน์ปริญญาสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตจุไรรัตน์มีทรัพย์ทิติรัตน์เชื้อเมืองพานเทิดศักดิ์จุนวาทีธเนศวัฒนโสภาเมสิตาใจเที่ยงรัชกิจโพธิจักรปริญญาสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งกรกนกวิมลนิมิตเพียงขวัญพันธุมพันธ์ปริญญาภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กิตนัทอยู่อาจินณัฐิชามากเพ็ง ทรทันแสงขำวัฒนยูวิภูสิทธิกุลอมรรัตน์สุดใจรัตน์ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองปฏิภาณนกแก้ววงศธรศรีสุ่มอาสพงศ์สาริกานพคุณปริญญาสถาปัตยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองวิชัยยุทธพันธเสนปริญญาภูมิสถาปัตยศาสตร์บัณฑิตกิตพงษ์ยงเกียรติพาณิชย์เกียรติรัตติยะรังสีนุกูลณฐาทิพย์เจริญสิริพรกุลดุสิตา พิชกรรมไตรวุฒิกมลชัยทิพรัตน์อุบลไพศาลทัชธรรมเชี่ยวจินดาการพิชานันท์ขำนิพัฒน์วรวิทย์ศรีพุทธ เศรษฐวุฒิสุจริตกุติกุล อธิวัฒน์ฟักเครือปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตกัญญรัตน์ทิพย์มงคลธิติพัฒน์เจนวจีพรทัชชัยสุทธิพงศ์พานุพงศ์ผู้ภักดี รวิพรแก้วประสิทธิ์ธิริพัฒน์สุขเกษม ปริญญาสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตโกจกร ตันทาพรเลิศ กฤษณาด้วงนิน กาญจกรคมวิภาค กุลณัฐจันทพิทักษ์ จิดาภาพลเยี่ยม ชวันวิทย์ว่องไวไพศาล ชุติพลเงินเสงณัฐมนพรวรพัฒน์ณัฐพรรูปทอง ณนพลทองละอาณัฐนิชาจงนำเจริญชัย นิชนันสิริวัลนิชาเทียนประณีต ธนชยาตอสกุล ธนวันหอมขจร ธีนภัทรอิ่มสำราญ นนทนัททองสัน นันทิชาเวชวุฒิกุล บวรหลีเหล่างาม ปฏิพานบุติพันตา ปรินสุติวรารัตน์ พันธการทุลพันธ์ พันธวิทย์กลดาเรือนไกร ภาคภูมิภูมิฐาน วิสรุตขำทวี สุจินทร เอกพจน์พงศ์สรวิทย์ฤทธิลงศ์สิริกุลบุญสุด สิริธรกาญจนะธัญรัตน์ สุเมธไพลิน สดใสเอี่ยมสะอาด สิริสกุลวงศ์ ควรไม่ควรแล้วแต่จะปวดเกล้าปวดกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต ณัฐพร ณ เชียงใหม่ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทิชชาอัตเสน จิตราแสนสุริวงศ์ พรชัยสอนสำโรง ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กันตพลหอทอง พัฒนันท์เลาหวิโรจน์ กิติศักดิ์เสลใส ธนานนท์โซ่เงิน วัชรินทร์ศรีสุนนท์ วุฒิพงษ์สาบัว อภิสิทธิ์ชาติลำ คติยะดอกบัว เชิดชัยแก้วอุดม บานเย็นแสงอืด วันวิสาคำรัง สุรชัยกฎสาพรหมมา ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง แทติยาปรณศรี ณรงค์ดนตรี ธีรพลสุขแสงเปล่ง พงศพักอนันตปัญญา ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง วรายุทธอิ่มเอิบ ณัฐพล พลหมั่น ธนากรพาลี ธนาวุฒิยุทธไกร มังออนศรีสุพรหม รัตยาเหล่าสิม สุธีอินโสม ณัฐนนท์นาคเงิน ณัฐพลสารีรำ ภัทรวดีปานบุตร อภิสิทธิ์พระกัตติยะ อาทิตย์ผมไผ กัญญาเหนือบุตรดา พานุเดชดอนนาโว กฤตยาเขจรดวง ณัฐธิดาผสมทรัพย์ สุภาพรกาวัน ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณิษฐาอุตสาพรหม จามรีพระหันธงชัย จิราพรอุบัวบน ประภาดาศรีอ่อนดี มัทนาสิงสอน สุดารัตน์พรงาม สุพิชชาอึ้งจงเจต พัชริดาทชัยวงศ์ สถิธรคำจันทร์ กิตรวีธติพัฒสอน กิติยาผ่องใส จตรินโพธิกุล เตชวิทย์รัชชุสิริ ธนากรกันหาวงศ์ นนทกรฟ้าคลุ้ม ปนิสราพันคชะ ระพีพัฒน์ลาสา วิทวัฒน์แก้วมี อัฐกรโคตรวงศ์
ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต กิติทัศน์สัญญจิต เจษฎาพรเดชผล ชนะชัยชมภูจันทร์ ชวภูมิอาจวิชัย ชัชวาลพานเงิน ณัฐวัฒน์พงษาวิทย์ ธงไทยสิริขันธ์ ทิตินันโนยราช นภัสสรผู้เพชร นันทวัฒน์สารแสน พิมพ์สิริเนตรชาวนา เมธิตอักษรวงศ์ ยศวัฒน์เกษรสมบัติ วริษาใหม่คามิ วัชรกรภัยศรีขาว วุฒินันท์กันนิ่ม สิริชัดคงทอง สิริวัลพันธุมิตร สิรินทรามนปราณีต สุธาสินีหลักหาร สุภาวดีมาลา กนกพลแสนคำ กฤษณะนามสง่า กวินเทพต้นศิลป์ กาญจนาพินทุกร ไกรวิทย์ศรีจันทร์ เขมนัสแสนกำพล จักรพงศ์บุญมี จิติพัฒน์ชูนรงค์ จิรพัฒน์สาหาร เจตนรงค์สุขภูวงศ์ ชนวีราชพิลา ยานวรุษพิมพา ทิติพงษ์สร้อยเสนา ณัฐพัฒน์กบินโรจน์ ณัฐิชาทองศรี ณัฐพลสุวรรณราช ณัฐวุฒิบุตรจันทร์ ณัฐวุฒิวัชโรภาส ณัฐวุฒิโสภา ดารารัตน์เพ็ญวิเชียร ตนุพัฒน์คุณาสกุลภักดี ธนพลการกระสัง ธนพัฒน์เรืองคำ นครินทร์ดารุนิกร นนทกิจสิริชัย นราทิพย์สว่างวงศ์ นฤมลสุทธิบริบาล ณัชนันชาแสน นิพาวันดวงปรีชา เบญญาภาชัยทองศรี ประกาศิทธิ์อรัญสอน ปรีชาพนมไพร ปิยณัฐนคจัตร พัชรพัฒนาโศก พิตินันผายพันธ์ พิรุณรัตน์สกุลมณี ไพรินทร์วรรณศรี พรพิมลกงเสด็น พระราดอนอ่อนนอก พานุพงษ์แจ่มแจ้ง ภูวดลอุ่นเทียมโสม วราวุธขันธพันธ์ วัชรมินทร์ศรีหาบุตร สอนพิชัยกลางประพันธ์ สุภกิจอุทรักษ์ สันดุสิตแก้วอิน สิรินทรานามวิเศษ แสงจันทร์ศรีหลง อธิษฐานเจริญสุข อัธพลหอมเหลือ อัครวุฒิดีผาง อิสระวจีสิงห์ อุศนีอินกลางเดช กวินนาธาราสุข กันตินันณัฐวุฒิ เกียรติศักดิ์คอนโสภา แก้วสิริแสนปากดี คุณานนทนกิจการค้า จักกริดอุดน้อย ชลทานสารสวัสดิ์ ชลัดลิพา ชัยมงคลพันธศรี ซัมสุดีนอาแว ทิติมาสดมพลึก ณัฐนันวันนา ณัฐริกาตรุวัน ณัฐวัฒน์ศรีลากูล ณัฐวุฒิใสสุข ทินวัฒน์สายธนู ธนชิตครองยุทธ ธนพัฒน์คำผิว ธนภูมิคำผิว ทวัชชัยสิงห์สิริ ทารินชัยทวัฒนัน ธีรนันท์เปล่งจารึกชัย ธีรวัฒน์สอนศูนย์ นิวัฒน์อุดมเลิศ นูรดิงแยนา นูริฮันแจ๊ยูนุ ปรารถนาจันทพันธ์ พงศกรวัชรศิลาภากุล พลวัฒน์ช่างเหลา พิทวัฒน์ชัยสุระ พานุพงษ์แสงสว่าง พานุวัฒน์พาลำโกน ภูเสกโตแย้ม มงคลเยื้องเปล มนฤดีชาสงวน มลิวันผาลิโน เลิกฉัตรจาบทอง ลักชนกสุขภูมิ วรวัฒน์แสนสิริ วิจิตรเกิดชัยภูมิ วิทวัฒน์ป้องกัน วีรชัยสุขสร้อยศศินาอ่อนเอมศิรพัฒน์เจงใจบุญศิวกรสุทธิกุล สุภวิทย์แสงดำ สถิตอินโสม สหวันถนอมศักดิ์ สหวัฒน์แสงจันทร์ สุรชาติปันจิต หนึ่งฤทัยยศธา อดินันท์นุสิตรำ อนุวัฒน์คำสาว อัครวิทย์ยอดคีรี อิทธิฤทธิ์บุญยิ่ง เอกชัยชมภูพาน เกียรติศักดิ์เสนาธรรม ขันทองชุยลุย จิราวันใจเสน ชลดาเชื้อบุญมี ชวกรโพธิแท่น ณรงศักดิ์รักมิตร ณัฐชยาเจิมขุนทศ ณติกาจันปลิว ณัฐวุฒิน้อยว่า ทยุติธรสงสวัสดิ์ ทรงฤทธิ์นามวงศ์ ทมนวันเศรษฐกุล ธิดารัตน์แก้วมะ ธีรวุฒิมงคลมะไฟ เบญจพรอุ่นสงคราม ประภัยพรพรหมเสนา พงศกรสุรเสน พัชรพุ่มกุมาร พุทธิตาชัยทองศรี มนทิตาภูแล่นคู่ มานิตทัพพิลา รณกิจทองสาย รัฐพลครองเคหัง ฤทธิเกียรติสละกองคำ วชิรวิทย์หมื่นเดช เวทินีศรีแก้ว สวกรทัศนัท สิริพงษ์วรจักร สุรยุทธ์แก้วมาลา หนึ่งฤทัยบุตรโสภา อดิศักดิ์เสวตพยัคฆ์ อาทิตย์ภูชำนิ อภิเดชทิพย์เสถียร อมิตราทีพุย อรุโนไทยจุนันท์ อรุโนไทยอินทิแสง อาวฮาฟิสกามลอ อำนาจคำหา อำนาจสองวง ตรีทเศษเนติ กาญจนาอุปปิด ขัตติยาภาวงศ์ คนึงนิชชัยตมาศ ชนทิชาสิมลี ธนิดาวังคหาส ธนงศักดิ์ผจุไทย ธนัญญาแก้วโท ธราทิพย์เกื้อหนุน ธัญญาสินีน้อยวิมล ธัญวัฒน์ด้วงสำรวย ปิยพัฒน์คุ้มหมู่ สุภาพรเตยตุล อนาวินศรีสุธรรม อภพพรหมชัย อรวรรณขันบรรจง อันธิกาทองประกอบ อันธิกาทองประกอบ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม